ตอนที่มันเป็นเดลต้าทำไมมันถึงมีโอมิครอนเพิ่มเข้ามาอีก และเราจะรู้ได้ไงว่าในระหว่างที่โอมิครอนกำลังจะเข้ามาระบาดเป็นสายพันธุ์หลัก มันจะไม่มีสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาให้เราต้องปวดหัวอีกมันต่างกันยังไงกับตอนที่เป็นเดลต้า
คือตอนคือตอนนั้นเนี่ยผมผมก็มีความคิดอย่างนั้นว่าในที่สุดเนี่ยเราจะต้อง end game กันที่เดลต้า ไม่ไม่คิดว่าเอ๊ะทำไมโอมิครอนโผล่มาได้แล้วก็โอมิครอนเนี่ยจากการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้เกิดมานานเพิ่งเกิดนะครับก่อนสักก่อนตุลาสักหน่อยถึงเท่านั้นเองสาเหตุก็เพราะว่ามันเป็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเกิด
ครับ
ในประเทศซึ่งคนมีภูมิคุ้มกันบกพร่องเยอะ ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเมื่อไวรัสเข้าไปเพิ่มจำนวนเนี่ยฮะเขาไม่มีภูมิคุ้มกันมาต่อต้านเขาก็เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกลายพันธุ์ไปมากมาย แล้วการกลายพันธุ์ออกไปเนี่ยก็โดยสิ่งแวดล้อมก็จะคัดเลือกเอาตัวที่เหมาะหรือว่าตัวที่เหมาะสมเนี่ยออกมาก็เกิดเป็นโอมิครอนขึ้นมา เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้เนี่ย ประเทศทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยที่ประเทศที่มีทรัพยากรเยอะ ไม่ใช่ว่าคุณฉีดวัคซีนหรือมียาให้กับประชาชนของคุณเท่านั้นนะคุณไม่รอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าจะต้องมองเผื่อแผ่ ประเทศซึ่งทรัพยากรน้อยกว่าเพราะว่าโลกมันติดกันฮะอย่างแอฟริกาใต้เนี่ยพอติดเชื้อเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ย มาหมดเลยไปทั่วโลกแล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณจะนิ่งดูดายหรือว่าคุณจะฉีดอย่างฉีดขอสามเข็มสี่เข็มอะไรเงี้ยลองคิดสักนิดหนึ่งอย่างที่คุณหมอสุพัฒน์เนี่ยแกเป็น
ไปทั่วโลกแล้ว
บอกเนี่ยผมขอให้ครบสองเข็มก่อนก็แล้วกัน เห็นไหมฮะคือลักษณะเนี่ยคือถ้าเผื่อสองเข็มก่อนเนี่ยไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ตายแล้ว การที่จะมีสามเข็มสี่เข็มเนี่ยถ้าเผื่อว่าถ้ายังไม่จำเป็นเนี่ยเอามาให้ประเทศที่ยังไม่ได้ฉีดเลยแม้แต่เข็มเดียวจะปลอดภัยทั้งโลกมากกว่า
ครับแต่อาจารย์ก็คงเห็นในโลกความเป็นจริงเนี่ย
ใช่
ชาติมหาอำนาจเขาก็แข่งกัน
ครับ
ใครมีวัคซีนเยอะบางคนเก็บไว้จนหมดอายุด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์
ใช่ครับ ซึ่งซึ่ง
แต่ก็รู้สึกว่าต้องมีให้มากแต่ในขณะเดียวกันอีกซีกโลกหนึ่งอย่างเช่นในทวีปแอฟริกาพอฉีดน้อย
ครับ ครับ
มันก็เลยพอฉีดน้อยกลายเป็นช่องทางที่ทำให้โอมิครอน มันเติบโตได้ในภูมิภาคนั้น
ใช่ ก็เป็น wake up call แล้วก็ประเทศไทย มาเรามองเราไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าอังกฤษต้องทำงี้อเมริกาทำงี้
ครับ
เราดูประเทศไทย ปีหน้าเนี่ยเราจะมีวัคซีนทุกรูปแบบ เมื่อพอเพียงแต่พี่น้องประชาชนแล้วแจกประเทศอื่นด้วย
อืม
คือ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 เราไม่สามารถจะบอกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ประเทศเราที่กำลังพัฒนาเนี่ยทำให้เป็นตัวอย่างฮะ
โอ้ไม่ได้อาจารย์เดี๋ยวจะมีความรู้สึกชาตินิยมว่าเอ้ยอย่าไปบริจาคให้ทำไมคนในประเทศยังฉีดไม่หมดเลย
หมายถึงว่าเมื่อเมื่อพอแล้วเมื่อพอแล้วครับ
อืม มันมันจะมีแบบนี้คือคือในช่วงแรกพอยังไม่มีทุกคนก็ตักตวงเอาไว้หมด
ครับใช่ ใช่ครับ
แต่โอมิครอนเนี่ยพอโดยภูมิในภูมิภาคที่มันไม่เคยมีภูมิคุ้มกันมาก่อนพอมันติดเชื้อตามธรรมชาติแล้ว
ครับ
แล้วพอลามไปทั่วโลกแล้วเนี่ย คิดว่าจะเป็น end game ของโควิด สิบเก้า ได้หรือยัง
ถ้าถ้าเกิดดูตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูที่แอฟริกาใต้เนี่ยปรากฏว่า ภูมิคุ้มกันสูงปริ๊ดเลยนะฮะ
อืม
ไปวัดดูเนี่ยครับ ก็หมายความว่าอะไรตัวต่อไปเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสจะมาติดกันอีกแล้วล่ะฮะ
คือโอมิครอนก็จะเป็นตัวป้องกันสายพันธุ์ใหม่ๆ
ใช่ครับ
อย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่ด้วยว่าถ้ามันยังมีแอนติบอดีอยู่ในปอดซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดเรื่องการป่วยหนักด้วยเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
คิดว่าน่าจะไม่เกิดแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ดูเนี่ยของแอฟริกาใต้เองเนี่ยการที่ติดเชื้อโอมิครอนเนี่ย ติดแล้วก็จะหัวปักลงหมายถึงว่า เอ่อเริ่มที่จะไม่มีการติดเนี่ยลดลงมากแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างว่องไว
ครับ คือภาพเมื่อสักครู่เดี๋ยวขอขอดูภาพสักครู่อีกทีนะครับที่แอฟริกาใต้เนี่ยช่วง
คือ
สามสี่ เดือนก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นเดลต้า จะเห็นว่ายอดเวลาขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วมันอยู่นานอยู่ยาว
อยู่นานใช่ครับใช่ครับ
ทางออกหลายเดือนนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่พอโอมิครอนเนี่ยยี่สิบห้าธันวาคมแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นไป แล้วปักลงอาจารย์ก็คิดว่ามันจะปักลงเร็ว
ผมคิดว่าปรับลงเร็วถ้ามันไม่มาไต่ขึ้นไปอีกนะอาจจะต้องรออีกนิดนึง
อืม
ว่าคือไม่ใช่จะผงกหัวไปอีกนะถ้าลงไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรแปลว่าโอมิครอนเองเนี่ย incubation period เขาก็ไม่ไม่ไม่ยาวนาน
ไม่นาน
เพราะฉะนั้นคนที่ติดเชื้อเนี่ย สามารถจะกลับมาทำงานได้เร็วขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่ติดเชื้อมากเนี่ยก็คือบุคลากรทางการแพทย์ อันนี้ถ้าเผื่อว่าโอมิครอนติดกันอย่างรวดเร็วรุนแรงเนี่ยเผลอๆจะไม่มีหมอไม่มีพยาบาลเหลือ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยอย่างในอเมริกาเองเนี่ยบอกว่าให้หยุดแปดวันแล้วกลับมาเหอะ หรือว่าในอังกฤษเองนี่ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณอาการ จากโอมิครอนนะฮะอาการหายแล้วเนี่ย ตรวจ เอ ที เค สองครั้ง negative กลับมาทำงาน
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะ
คือไม่เข้มข้นเหมือนช่วงแรกๆเพราะเรารู้จักมันมากขึ้น
ไม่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 เหมือนละไม่เหมือนละ เรารู้จักมันมากขึ้น
ในอเมริกาล่าสุดยกเลิกการห้ามเข้าของคนที่มาจากทวีปแอฟริกาแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าโอมิครอนก็มาระบาดในประเทศตัวเองแล้ว
มันไม่มีประโยชน์แล้วก็คือหมายถึงว่าการล็อกดาวน์นี่
<laughs> ไม่มีประโยชน์ที่จะไปกั้น
<laughs> มันมันสายไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมแปลว่าประเทศไทยก็อาจจะต้องต้องคิดด้วยว่าถ้าเราอยู่กับมันได้แล้ว
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ย ใช่ครับ
จะต้องผ่อนคลายให้มันสมดุลกับเศรษฐกิจ
ถูกต้องครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหา
อย่างไร
การล็อกดาวน์หรือการใช้มาตรการในเข้มงวดนี่มันจะมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ และสังคมค่อนข้างมากนะครับอย่างเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้หลายประเทศเลยอาจจะรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่ต้องหาเงินกู้
ครับ
เพื่อมาใช้ เป็นดอกเบี้ยเงินกู้ที่เราไปกู้เข้ามาอีกทีหนึ่งในการ
พอมาเทียบความเสียหายแล้วมันอาจจะเผลอๆอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำในแง่ของความเสียหายทางเศรษฐกิจ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งวัคซีนเรามีทั้งยา
ครับ ครับ
เรามีทั้งอะไรเงี้ยครับ